หวัดดีเจ้า วันนี้เฮาจะมาทำยำหน่อกั๋นนะเจ้า แกะหน่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้าเนาะ เฮาจะเอามาฉีกเป๋นเส้น อ่ะ มาสับหน่อกั๋นนะเจ้า สับหื้อมันเป๋นชิ้นน้อยๆ เพื่อจะเอายำ อันนี้คือใบขิงนะเจ้า ใบขิงเฮาจะเอามาซอย ซอยเพื่อใส่ยำหน่อนะเจ้า นี่คือพริกนะเจ้า ตี้เฮาจะเอาใส่ยำหน่อ เฮาจะเอาพริกหนุ่มจี่ กระเทียม หอมแดงนะเจ้า เอาจี่ตวยกั๋นเสร็จก็เอามาตำรวมกั๋นแบบนี้นะเจ้า หน่อตี้เฮาสับไว้นะเจ้า ก็จะเป๋นแบบนี้เลยนะเจ้า เป๋นเส้นแบบนี้เลยนะคะ มีหน่อ มีใบขิงซอย มีแคบหมูตี้เฮาตำนะเจ้า บ่ต้องละเอียดนัก มีกระเทียม แล้วก็มีพริกตี้เฮาตำนะเจ้า พริกนี่ก็มีพริกหนุ่ม กระเทียม หอมแดง เอาจี่หรือว่าเอาย่าง เอาปิ้ง ตำ ตำรวมกั๋นเสร็จ เอาเกลือใส่น้อยนึ่งนะเจ้า แล้วเสร็จแล้วเฮาก็จะเจียวน้ำกะปิ เพื่อตี้เฮาจะเอาเป๋นน้ำยำนะเจ้า ใส่แคบหมูลงไปยำตวยกั๋นเลยนะเจ้า นี่คือยำหน่อนะเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะเอาไปอุ่นในกระทะพร้อมกระเทียมแหมกำนะเจ้า